หลังแรก บ่วงหายครับพี่น้อง มีอุ้ยนั่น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  ตายครับพี่น้อง โอ้ หลังแรกกับหมาเลยครับผมปักใจครับปาด แข็งกระดือพี่น้องถือฝนน่ะ ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม บ่ายนี้กับพาพี่น้องมาหาอยากหากินก็ผม วันนี้สพาพี่น้องมาดักหนูคือเก่าครับ นี่ หมายก็เป็นสิมาลองหาหมายใหม่ๆทางนี้มั้งครับผม กับทางผ่านหมายเก่าๆนะครับ แต่ว่าเห็นมันหกมันรกดีเป็นแบบมีหนูมาอยู่ เลยมาลองมึงครับผม ที่มีบ่ นี่ครับ เป็นไม้เก่าเขาเจ้าอยู่พี่น้อง ไม้เก่า ไม้เก่าแต่มีทั้ง ทางแรกก็เป็นเก่าๆอยู่ครับแต่ขวยก็เป็นใหม่ๆบ่ โอ้ ยังนี่พี่น้อง ว่ามันขวดยังบ่ทันโดนเลยนี่ ป๊าดน้อยขวดแม่ น่าสิบ่ทันโดนดอกผมว่านี่ ขวยเอ้ย ปลามันครับพี่น้อง หุ่นห้อยต้นไม้ ตื่นทุกอย่างพี่น้อง มีทางแล่นน้ำขังกับ กับแปลนอยู่ครับพี่น้อง ทางงามอยู่แต่ว่ากับสิ่งยังเขาเจ้าบ่ ลองมึงครับผม อยู่บ่อยู่กับบ่เสียหายครับ ติดตามมาแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม เช้านี้ ก็บ่เช้าครับพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าแล้วครับสวยแล้ว คืนนี้ฝนตกครับพี่น้องประมาณตกประมาณตีสี่ตีห้านะครับตอนนี้กำลังสิ เริ่มสิหยุดแล้วครับพี่น้อง กำลังสิไปปล่อยครับมือ น้ำ ท่วมเลยพี่น้อง ฝนนี่มันตกยามนี่โอ้ย มันก็แม่นเด้อกรมอุตุก็ได้ กำลังหยุดพี่น้องฝนก็ได้ ให้เบิ่งหนูเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ สิมีแต้มบ่ มันถีกมันสิอยู่จั่งใด ฝนตกตกเปียกๆจั่งซี้ ไปเบิ่งครับผม เบิ่งหลังแรกครับพี่น้อง หลังแรก บ่วงหายครับพี่น้อง มีคนมาเอาอยู่บ่ นี่ครับไม้ผม ใส่ไปซื้อนี่ครับ ซื้อนี่ครับพี่น้อง นี่ มีไว้ถือความครับผม พี่ มุนมุนจากไหนพี่ สีอยู่บ่หนูอ่ะ นี่บอกคนเอาไปแล้ว อืม บาดนี่ สิลากบ่วงมาใส่บุล่ะ หันมาคนเอาไปกับ หนูสิลากไปไกลเติบไปเด้อพี่น้องเลย อุ้ยนั่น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  ตายครับพี่น้อง โอ้ หลังแรกกับหมาเลยครับผมปักใจครับปาด แข็งกระดือพี่น้องถือฝนน่ะ ปาดบักใหญ่พี่น้อง เห็นทางน้อยๆว่ามันสิ หนูบักใหญ่ปานนี้ โอ้แข็งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมาตะลังแหลกเลยครับพี่น้องเอ้ยไม้นี่ เด็ดอีหลีครับ นี่ครับ ไม้ที่ไทยพี่น้องมึงครับพี่น้อง <coughs> เป็นจังไดหมานหมานหมานพี่น้องหลังแรกกับหมานเลย เป็นน้ำครับนี่ เปียกมักยอดด้วย เออขอขออนุญาตเก็บมั้งครับผม เต็มเลยมาแล้วครับ ไปครับพี่น้อง มันกัดใหม่ เกือบมันลากไปบักไกลกว่านี้เนาะ ว่ามันค้นออกไปพี่น้องเพราะบ่วงทางล่างมันมีแต่บ่วงค้นเลยครับพี่น้องมันใส่แซ่ไว้ ของไปใส่หอดแถวๆนี้ มันนี่ว่าสิใส่ลงไปเห็นบ่วงเขาเจ้าก็เลยถอยจากๆครับ แต่แรกก็ว่าสิถอดออกทั้งๆแต่ว่ามันก็ได้ใส่แล้วครับเสียดาย เฮีย ปล่อยมันนะ ว่าอยู่สิเป็นหนูใหญ่อยู่ ห้อยหูมันขวัดนี่คักอีหลี แถวนี้มีซีดีครับพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆจั่งซี้อีกจัก มื้อสองมื้อนี่มาเบิ่งนี่สิรู้ได้ว่าหนูมันอยู่บ่อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบ่วงครับผม ไปครับพี่น้อง ไม้นี่ก็เป็นตะมีหนูอยู่เด้พี่น้อง ได้เป็นไม้เก่าเขาไหม เขาสิเล่นคักอยู่หนองไม้หนุ่ยหนูไม้นี่ มีซีดีครับ หนูหมดแล้วบ่ เอา ใส่ไปซื้อได้ล่ะ บ่วงเสียอีกบ่พี่น้อง นี่นะใส่ไปซื้อนี่นะ มันก็ถอนแบงสั่นบ่วงพี่น้องเห็นแต่ปลายครับนี่ อุ้ย โอ้ ลากไปแบงสั่น โอ้ย มันต่ำลากไปซื้อพี่น้อง เสียบบ่แน่นครับ เสียบแน่นนี่รู้เรื่องเลยล่ะ อืมเสียดายเสียดายเสียดาย มันที่เข่าคอมันแหละครับแต่มัน มันเสียบบ่แน่นครับเสียบบ่วง มันก็ได้บ่โหดพี่น้อง อืม เสียดายครับ เกือบจะมีแต้มอีก ขออนุญาตเก็บบ่วงครับผม ผม ไปต่อไม้นี้นะครับพี่น้อง ไม้นี้ผมตาม ดักมาหลายงวดว่าได้จักเถี่ยมันจะขวดไม้ขวดไม้พี่น้อง ดักแซ่ไว้อีกมือหนึ่งครับ นี่ก็บ่ต่ำพี่น้อง เป็นยังไงหนูนี่โตเป็นโตยังไงหนูอยู่นี่ มีดินครับพี่น้องนั่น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  ถือครับผมถือแล้วถือแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม อย่าจื้อ นี่บัดโตหนูอยู่เนี่ย เป็นโตงสี่ตี โตงสี่ตีหนูอยู่เนี่ย เปียกหมอดยอดบ่พี่น้อง สงสัยสิเพิ่งออกว่าท่านโดนครับตัวนี้ เป็นยังไงออกหลังฝนหรือก้อนฝน เรียบร้อยพี่น้อง อย่าจื้อ เห็นปะเห็นตัวหนูแล้วครับพี่น้อง อันแท้หน้านี่นี่ มาดังอะไรมีแต่ขวดขวยครับพี่น้องบ่แหลนน้ำร่วงอย่างเถื่อบ่แหลนน้ำทางอย่างเถื่อ มารอบนี้เป็นไหน ขอจากเจี๊ยบครับผม เรียบร้อยพี่น้อง สบายใจครับ <coughs> กับหนูไม้นี่ ตามจับตามจีบมา หลายคลิปครับพี่น้อง บ่ได้จักเถื่อมีแต่ขวดขวย <coughs> หวานสิบ่แหลนน้ำทางแล้ว หากินในหูบ่ สุดท้ายก็ มันสิยังหนูอีกหลายอยู่ครับหนูอยู่นี่ เบิ่งแล้ว แต่ว่าได้มาตัวหนึ่งก็ สบายใจแล้วครับผม ไปต่ออีกหมายหนึ่งครับหมายอยู่คู่สารครับหมายท้ายครับ ครับผม สรุปยอดครับพี่น้อง น้ำยังหงอยู่พี่น้อง ฝนตก ตกแห้งครับอยู่เมื่อคืนใดบุญขึ้นสิตกอีกแล้วครับพี่น้อง เช้านี้ก็ได้มาสองแต้มครับผม ไงได้แต้มหนึ่งเป็นหนูเถาไงเลย หนึ่งกับหนูงามใส่กำลังงามครับ ถือว่าได้การครับหมานี่ครับ เช้านี้ก็ได้ ช่วงนี้ลุยเดียวกับพันไงเพิ่นก็ไปหาเห็นงาน ไปท่านว่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ